สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป Tikkok นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีแคมเปญมาใหม่นะครับ ดูวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถ สะสมคะแนนนะครับเนี่ยโดยการดูวิดีโอนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คะแนนมันจะขึ้นมานะครับถ้ามันเต็มเนี่ยเราก็จะได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วงแรกเราจะได้ทีละ 50 นะหลังๆมาก็จะได้ทีละ30 40 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดดูก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น quest นะครับ1วันนะครับ มันมีสูงสุดถึง 14 วันนะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราทำ quest เรื่อยๆนะครับ อันนี้เนี่ยดูไปสูงสุด ถึง 17,000 คะแนนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีกล่องนะครับ จะได้ 17,000 คะแนนรวมๆกันเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนับนิดนึง เท่าไหร่วะเนี่ย 7 20 28 28 36 36 41 45นะครับ 45,000 คะแนนของวันนี้นะครับ ถ้าเริ่มวันแรกนะ อันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ ทำนะครับ มาดูให้มันครบนะ อันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งดูไป 10 นาทีนะครับ ถ้าเราดู 30 นาทีก็ได้ 3,000 ตัวนี้เนี่ย100 คะแนนเท่ากับ1,000 คะแนนเท่ากับ1 สตางค์10 สตางค์นะ ขออภัยนะครับ1,000 คะแนนเนี่ยเท่ากับ 10 สตางค์100 คะแนนเท่ากับ 1 สตางค์นะครับ 10,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยถอนขั้นต่ำที่ 5 บาทนะ สูงสุดก็ 500 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้มา 2,000 แต้มนะครับ ก็ได้เป็น20 สตางค์ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าผมครบ 5 บาทเดี๋ยวผมขออนุญาตถอนให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีถอนเข้า True Money Wallet แล้วก็ธนาคารมีเติมเงินมือถือด้วยนะครับ แต่ถ้าเติมเงินมือถือเนี่ยขั้นต่ำที่ 10 บาทนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็กดดูไปนะครับเนี่ย มันสามารถ ดูซ้ำได้นะครับ แต่ว่า ดูซ้ำในที่นี้เนี่ย ถ้ามันจบปุ๊บ ถ้าดูจนจบ แต่ว่า มันจะไม่นับให้ตรงนี้นะครับ เราต้องเลื่อนไปคลิปอื่น แล้วก็กลับมาดูตัวเก่าเนี่ยก็จะได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ของการหาคะแนน เหมือนเข้ามาดูช่วงแรกเนี่ยจะได้ทีละ 50 นะครับ พอดูนานๆไปเนี่ยมันจะเหลือน้อยเหลือ 30 นะ เราก็ออกจากแอปแล้วก็เข้ามาดูใหม่ เพราะว่ามันจะได้ทีละ 50 อยู่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ย ก็เป็นข่าวจากเกาหลีนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็รอฟังอยู่ ช่วงนี้เนี่ยผมก็รอสอบนะครับ อันนี้ก็ทำแอปไปเรื่อยก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Tikkok ก็ถือว่าเป็นแอปมาใหม่นะในส่วนวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ